สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาขอขอบคุณคณะรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการ ที่โอนเงินเยียวยาให้กับนักเรียนเป็นจำนวนเงินคนละ สองพัน บาท ดิฉันในฐานะผู้ปกครองคนหนึ่ง จึงอยากแสดงความขอบคุณต่อผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้เข้ามาช่วยเหลือลดภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวมาณที่นี้ ขอบคุณค่ะ
จากใจผู้ปกครองนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้ที่กำลังแพร่ระบาดอย่างหนัก เงินคือปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต ต้องขอขอบคุณเงิน สองพัน บาทนะคะ เป็นเงินเยียวยาที่มอบให้นักเรียน ผู้ปกครองจะนำเงินส่วนนี้ ไปลดค่าใช้จ่ายส่วนต่างๆของนักเรียน และนำเงินส่วนนี้ไปใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดค่ะ